Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญ
รับใช้งานเพื่อองค์
รับใช้งานเพื่อภูมินทินไทย
สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจ
ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี
ภาคภูมิใน
จะเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบา
จะเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบา
ท
ท
จะรับใช้ชาติเป็นข้าราชการที่ดี
มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้
ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคงความดีตลอดไป สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา
เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจ
ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี ใจสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคงความดีตลอดไป สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา
เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจ
ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท จะรับใช้ชาติเป็นข้าราชการที่ดี
มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้
ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
สมที่เป็นข้าราชการของแผ่นดิน
ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่าน นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับท่าน พิทักษ์พงษ์พายุหะนะครับที่ท่านได้จัดงานมุทิตาจิตให้กับ ผู้เกษียณในวันนี้นะครับ สี่สิบปีหกเดือนนะครับที่ ผมรับราชการมานะครับแล้วก็ บรรจุตั้งแต่วันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ นี่มาดู มาพูดถึงเรื่องของ ความรู้สึกนะครับที่เกษียณอายุราชการไปก็ มีอยู่สามลักษณะสามความรู้สึกนะครับก็คือ ความรู้สึกที่หนึ่งเนี่ยก็ดีใจครับดีใจที่ จะได้พักผ่อนไปดูแลบ้านดูแลครอบครัวไปเที่ยวไปทำบุญบ้างนะครับอันนี้ความรู้สึกที่หนึ่งนะครับความรู้สึกที่สองรู้สึกใจหายนะครับใจหายก็คือ ใจหายที่ต้องจากสถานที่ที่ทำงานสถานที่ที่เคยไปตรวจงานเคยไปติดตามงานแล้วก็เคยหยอกล้อกับน้องๆนะครับหรือทุกๆคนที่ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ โต๊ะทำงานที่เคยนั่งนะครับตรงนี้ก็ก็ก็ใจหายนะครับว่าเราเคยนั่งทำงานตรงนี้ต่อไปเราจะไปนั่งอยู่ที่บ้านไปคุยกับใครแล้วก็คงคิดถึงน้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับนี่คือความรู้สึกที่สองนะครับความรู้สึกที่สามก็คือเสียดายครับเสียดายที่ได้รับที่ได้ทำงานร่วมกับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดท่านพิทักษ์พงษ์พายุหะนะครับน้อยไปหน่อยนะครับเพราะว่าท่านเป็นคนที่ใจดีมากนะครับไม่บ่นไม่ดุไม่ด่านะครับแล้วก็ไม่ต่อว่าผู้ใต้บังคับบัญชานะครับซึ่งไม่ทำให้ลูกน้องเสียขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานก็ดีมากครับก็ขอให้ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดได้เป็นอธิบดีเร็วๆหรือเป็นปลัดกระทรวงสาธารณสุขโดยเร็วนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหัวหน้ากลุ่มงานแล้วก็น้องๆทุกคนนะครับมีแต่ความสุขความเจริญสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนา แล้วก็ขอให้องค์พระธาตุนาดูนพระกันทรวิชัยแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือนะครับจงคุ้มครองทุกท่านทุกคนตลอดไปนะครับขอบคุณครับ
ก็เรียนจบที่คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาลัยมหิดลนะครับปริญญาตรีแล้วก็เริ่มรับให้การครั้งแรกก็ที่โรงพยาบาลบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะก็อยู่ประมาณสองปีนะครับ แล้วก็ย้ายมาที่ศูนย์อนามัยสิ่งแวดล้อมเขตเจ็ดขอนแก่นนะครับก็อยู่ประมาณหกปีก็ ย้ายมาที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามนะครับประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จนถึงปัจจุบันส่วนสิ่งที่จะฝากไว้ต่อไปนะครับก็คือว่าการทำงานนะครับเราทำงานมาส่วนใหญ่เราจะทำงานมาเยอะนะครับก็มีหลักที่จะฝากก็คือว่าทำอย่างไรเราจะทำงานน้อยแล้วได้ให้ได้ผลงานมากนะครับเพราะหลักการก็คือว่างานสาธารณสุขโดยเฉพาะงานส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคนะครับไม่สามารถทำสำเร็จได้ด้วยสาธารณสุขเพียงคนเดียวเพราะฉะนั้นต้องมีภาคีเครือข่ายเข้ามาช่วยการที่เขาจะเข้ามาช่วยเรานะครับเราก็ต้องคืนข้อมูลให้เขาเห็นความสำคัญหรือ advocate เขาให้เห็นความสำคัญว่าเขาเห็นความสำคัญแล้วก็เขาก็จะกลับมาช่วยเราแล้วเราก็ช่วยเขานะครับโดยมีเป้าหมายเดียวกันนะครับหลังจากเกษียณนะครับการที่จะฝากน้องๆก็คือ เราต้องเตรียมพร้อมในเรื่องของตัวเราเองนะครับ สำคัญคือใจใจของเราเราต้องวางใจให้เป็นนะครับเพราะว่าทุกคนถ้าทำราชการต้องมีวันเกษียณหมดสาเหตุของการเกษียณคืออะไรท่านทราบไหมครับก็คือการบรรจุเข้ารับราชการถ้ามีคุณมีการบรรจุเมื่อไหร่คุณต้องมีวันเกษียณทุกคนหนีไม่พ้นเพราะนั้น ทุกคนจะมีประโยชน์แต่ว่าเขาให้ทำประโยชน์ในช่วงเวลาจำกัดพอหมดเวลาเช่นครบหกสิบปีก็คุณต้องพักนะครับเพราะบางคนอาจจะบอกว่ายึดติดยึดติดต้องทำนั่นทำนี่อยู่บ้านไม่ได้ต้องต้องไปทำแต่เพราะฉะนั้นก็บอกฝากบอกนะครับว่าคุณชอบอะไรคุณก็ทำเลยบางทีในชีวิตราชการคุณไม่มีโอกาสทำนะครับมัวแต่ทำงานราชการสิ่งที่เราชอบเราไม่ได้ทำนะครับถ้าเราชอบอะไรก็หยิบขึ้นมาทำสักเรื่องนะครับทำแล้วก็เราชอบเราก็จะทำต่อไปได้เรื่อยๆแล้วสร้างประโยชน์ให้สังคมให้มีประโยชน์ให้มีคุณค่าต่อไปนะครับแล้วก็วางใจตัวเองให้เป็นนะครับอย่าไปคิดว่าต้องยึดติดกับหัวโขนยึดติดกับตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับถ้าไม่มีเราก็ต้องอยู่ได้หรือทำอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งขึ้นมานะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับดูแลใจให้ดีเพราะว่า กายกับใจเป็นของคู่กันจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะครับถ้าจิตว้าวุ่นจิตสับสนจิตหดหู่กายก็จะทรุดตามนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากดูแลนะครับในส่วนตรงนี้แล้วท่านก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีและยืนยาวต่อไปครับ
ค่ะสวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ เนื่องในโอกาสที่พี่จะเกษียณอายุราชการ ก็อยากฝากความในใจนะคะไว้ให้กับน้องๆพี่เข้ารับราชการครั้งแรกนะคะที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามตั้งแต่ปี สองพันห้าร้ ร้อยยี่สิบเก้า ในตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพนะคะก็ทำหน้าที่ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดโดยที่ไม่ได้ออกไปปฏิบัติหน้าที่ที่โรงพยาบาลชุมชนเลย ฉะนั้น จึงดำเนินการปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะเป็นนักวิชาการสาธารณสุขนะคะและก็ปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่องที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามรวมเวลาทั้งสิ้นนะคะสามสิบแปดปีตลอดเวลาที่ทำงานที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามนะคะน้องๆบุคลากรสาธารณสุขทุกคนที่ปฏิบัติงานที่นี่ให้เกียรติพี่ให้ความเคารพและก็ให้ความร่วมมือในการทำงานที่อย่างดีพี่มีความรู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็รักน้องๆทุกคนนะคะที่พี่เกษียณอายุราชการไปถ้ามีโอกาสมีสิ่งใดที่จะมาช่วยนะคะน้องๆได้ก็ก็ยินดีที่จะมาร่วมกิจกรรมนะคะ โอกาสนี้นะคะพี่ก็ขอส่งมอบความรักนะคะให้น้องๆมีกำลังใจในการทำงานต่อไป ในส่วนของพี่ก็จะใช้ชีวิตเส้นทางหลังการเกษียณนะคะก็อยู่กับครอบครัวและก็จะดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงนะคะก็ขอให้น้องๆทุกคนนะคะทำงานอย่างมีความสุขเลยอยู่ในหน้าที่ อย่างมีความสุขเช่นกันนะคะก็ส่งแรงปรารถนานะคะที่ดีให้กับน้องได้มีความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะคิดถึงพี่ด้วยนะคะหลังเกษียณแล้วพบพี่ได้ที่บ้านได้นะคะหลายคนก็รู้จักบ้านนะคะก็ยินดีที่จะมาร่วมงานถ้าเผื่อมีความร่วมมือนะคะรักน้องๆทุกคนค่ะยินดีนะคะ
อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นปีงบประมาณแล้วนะคะ ต่อไปเราคงได้เจอกันน้อยลง ป้าอยู่บ้านหลังนี้มา สามสิบสี่ ปี ป้าทำงานครั้งแรก พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตำแหน่งพนักงานพิมพ์ดีดอยู่ที่กลุ่มงานบริหารทั่วไปนะคะ แผนกที่ป้าอยู่เป็นแผนกที่ฮอตฮิตที่สุดก็ว่าได้ เพราะกลุ่มงานทุกกลุ่มงานต้องมาใช้บริการที่แผนกนี้ ไม่ว่าจะพิมพ์หนังสือภายนอก หนังสือภายใน พิมพ์เอกสารเพื่อเตรียมประชุม โลเนียวหนังสือเพื่อทำรูปเล่ม ถ่ายเอกสาร ส่งวิทยุ ขอรถเป็นราชการ รวมอยู่ที่นี่หมดเลย งานพิมพ์ก็จะพิมพ์ให้ทุกกลุ่มงานที่เขาส่งหนังสือร่างขึ้นมา ก็เป็นช่วงเวลาที่สนุกสนานมากเลย ต่อมาป้าบรรจุเป็นลูกจ้างประจำ ตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าหน้าที่อนามัย งานวางแผนครอบครัว กองอนามัยครอบครัว กรมอนามัย เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ประจำอยู่ที่ฝ่ายส่งเสริมสุขภาพ การทำงานก็เปลี่ยนไป แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนก็คือป้าก็ต้องทำงานพิมพ์ดีดให้ฝ่ายเหมือนเดิม จากที่เคยทำงานอยู่แต่ในสำนักงานก็มีโอกาสได้ออกพื้นที่ ได้ออกหน่วยตามอำเภอต่างๆทำให้ได้รับประสบการณ์ดีๆ ต่อมามีการเปลี่ยนแปลงแบ่งกลุ่มงานใหม่ ป้ามาอยู่ที่กลุ่มงานพัฒนาคุณภาพจนถึงทุกวันนี้ ป้าขอขอบพระคุณผู้บังคับบัญชาทุกท่าน ขอบคุณเพื่อนร่วมงาน ขอบคุณทุกรอยยิ้ม และประสบการณ์ดีๆ ที่ได้มอบให้จากก้าวแรกที่เดินเข้ามา ถึงวันที่ต้องเดินแยกไป มิตรภาพในใจยังคงเดิม ถ้าป้ามาธุระที่สสจหรือพบเห็นป้าที่ไหน ก็อย่าลืมทักทายป้านะคะ ป้าลาแล้วนะคะ ป้ารักทุกคนค่ะ